นี่เป็นน้ำถัง น้ำถังนี้นะครับ น้ำหนักเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโล แบกเอง
ครับ
ในเล่าที่กว่าจะได้ สิบสาม บาทต่อถังนี่แบกยังไง ต้องลงทุนอะไรบ้าง
ก็ไปส่งตามลูกสมาชิก ลูกค้าบ้านลูกค้าออฟฟิศ บางทีขึ้นแบกขึ้นชั้นสี่ชั้นห้าก็มีครับ แต่ว่าส่วนน้อยแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่รับแล้วชั้นสามขึ้นไปไม่รับแล้ว แต่เป็นลูกค้าเก่ายังส่งอยู่ครับ
แรงงานคนคนหนึ่งดิ้นรนต่อสู้เพื่อที่จะแบกน้ำนำไปบริการให้กับสำนักงานบริษัทต่างๆนะครับ
ถ้าไม่ไม่มีลิฟต์ก็ไม่รับชั้นสามขึ้นไป
โอ้สำนักงานไหนออฟฟิศไหนที่มันอยู่ชั้นสามขึ้นไป
ครับ
ไม่มีลิฟต์ไม่
ไม่รับ
ไม่รับ
เดี๋ยวนี้ไม่รับแล้ว
เจ็บเอว
ใช่แต่ก่อนนี่รับอยู่สมัยก่อนนี่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาไม่รับแล้ว
วันหนึ่งต้องแบก น้ำส่งไปตามที่ต่างๆนะครับหิ้วกันแบบนี้แหละ แบกวันหนึ่งประมาณ สามตัน สามพันสองร้อย โลครับ ร่างกายของเขาจะรับไหวไหม
จะบอกว่าไม่เจ็บเลยก็เป็นไปไม่ได้ก็มีบ้างครับ แต่ก็มีบ้างแต่แต่ไม่มาก
เข่าเป็นไงบ้าง
เขา ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับบางครั้งก็เป็นนะเวลาร่างกายเราไม่สมบูรณ์มันทำงานยกของหนักมันจะจะปวด
เอว
เอวก็เหมือนกันครับ
อืม
เวลาก้มมากๆปวดบ้างแต่ไม่เยอะ
ต้องใส่ ต้องใส่เครื่องรัดไว้
ใช่
เอวมีปัญหา เข่ามีปัญหา และแบกมาตั้งแต่หนุ่มจนถึงวันนี้นะครับ ผมเห็นภาระชีวิตที่หนักมาก ในการที่จะขายน้ำ พวกผมเนี่ยแบกไม่รอดแล้วนะครับ แต่เขาก็ยังแบกเพื่อที่จะบริการน้ำดิ้นรนต่อสู้ชีวิตกัน ต้องแบกน้ำหนักนะครับ วันหนึ่ง สามพันสองร้อย กิโล ร่างกาย ร่างกายเล็กๆแบบนี้
หกสิบสาม
หกสิบสามแล้ว
ครับผม
ไม่ง่าย ชีวิตการต่อสู้เพื่อให้ได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละวันนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับ